ความเดิมในตอนที่แล้ว ในขณะที่คาซึมิกำลังสู้กับนักซูโม่อยู่นั้น จู่ๆ แขนที่ได้มาจากเลสึไคโอนั้น ก็ตอบโต้โดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นคาซึมิก็รู้สึกว่า เลสึไคโอนั้นอยู่ใกล้ๆกับเขา เขาเลยตั้งท่าแบบเลสึไคโอ และนักซูโม่ก็เข้ามาโจมตี แต่คาซึมิก็สามารถป้องกันไว้ได้หมด หลังจากนั้นก็กระโดดขาคู่ถีบเข้าไปที่ใบหน้าของนักซูโม่ ตอนที่ 80 มีชื่อตอนว่า การระเบิดครั้งสุดท้ายของเขา พิธีกรกล่าว เขากระโดดถีบขาคู่ครับ เป็นกระบวนท่ากระโดดถีบแบบเพลงมวยจีน เลสึ เลสึอยู่ที่นี่ เทพหมัดเลสึไคโอได้จุติกลับลงมาแล้วครับ คาซึมิกล่าว คุณเลสึ ดูผู้ชายคนนี้สิครับ ทั้งที่ผมกระโดดถีบขาคู่ไปที่ส่วนหัวของเขา โดยใส่น้ำหนักตัวทั้งหมดที่ผมมีเข้าไปเต็มที่แล้ว แต่เขาก็ยังคงยืนได้อยู่ และนักซูโม่ก็สั่งเลือดที่คั่งอยู่ในจมูก คาซึมิกล่าวต่อ นั่นละคือซูโม่อาชีพยังไงล่ะ นักซูโม่กล่าว เฮ้อ น่าเสียดายนะ ยกต่อไปจะเป็นการทุ่มสุดกำลังครั้งสุดท้ายของฉันแล้ว ถ้าฉันยังปิดฉากมันไม่ได้อีก ก็เชิญนายเอาแต้มนี้ไปเถอะ ดังนั้นฉันจะเทให้หมดหน้าตักเลย นักซูโม่ก็ออกแรงพุ่งสุดตัว ส่วนทางด้านของคาซึมิก็กล่าวว่า คุณเลสึ ยกนี้ผมจะลุยเอง พิธีกรกล่าว เขากลับไปตั้งท่าต่อสู้แบบคาราเต้แล้วครับ ในขณะที่นักซูโม่วิ่งเข้าไป พิธีกรกล่าว หมัดชุดซัด 5 จุดอ่อนแบบฉบับ เฉพาะคาซึมิถูกระดมต่อยออกไปแล้ว โอ้โห นักซูโม่โจมตีสวนกลับมาในทันทีเลยเหรอเนี่ย เขาเหวี่ยงท่อนแขนอันลำสันทั้งสองข้าง ไปรอบๆอย่างบ้าคลั่ง ถึงจะเป็นแค่การโจมตี ที่ดูมั่วๆซั่วๆ แต่กลับเร็วสุดๆไปเลยครับ ความหนักหน่วงกำลังถูกกวัดแกว่งไปมาอย่างรวดเร็วครั้งแล้วครั้งเล่า และแล้วนักซูโม่ก็โดนคาซึมิอัดอีกแล้วครับ หมัดชุดซัด 5 จุดอ่อน หลังจากนั้นคาซึมิก็โดนนักซูโม่จับไปที่บ่า และก็กดลงไปที่พื้น พิธีกรกล่าว เขาจับอีกฝ่ายได้แล้วครับ และนักซูโม่ก็เฮดบัตไปที่ใบหน้าของคาซึมิ ตอนที่ 81 มีชื่อตอนว่า ผลกระทบของสมอง ในกีฬาต่อสู้พวกนั้นจะมุ่งเน้น การโจมตีไปที่ส่วนบริเวณศีรษะ นั่นเป็นเพราะ มันเป็นที่อยู่ของสมอง วิธีในการส่งผลกระทบต่อสมองของพวกนั้นแบ่งออกได้เป็น2ประเภทด้วยกันได้แก่ 1. อัดไปที่บริเวณส่วนกรามและ 2. ทุบไปที่บริเวณส่วนขมับ ไม่ว่าด้วยวิธีการไหน ก็จะทำให้สมองสั่นสะเทือนไปมา เหมือนแสงสว่างที่ถูกดึงปลั๊กออก ผู้ถูกกระทำจะจมดิ่งสู่ความมืดมิดไปเป็นเวลากว่า10วินาที และ10วินาทีนั้น ก็ยาวนานเพียงพอแล้ว ที่จะทำให้คู่ต่อสู้ทำการฆ่าคนคนนั้น หรืออีกวิธีหนึ่ง แม้ว่าจะไม่ใช่ วิธีการเชิงตรรกะแต่หากว่ากันว่าในแง่ของประสิทธิภาพอย่างเดียวแล้วก็ถือว่าเป็น วิธีการที่ดีมากอยู่ กระบวนท่า ที่รู้จักกันในชื่อว่า โขกหัว บริเวณส่วนบนสุดของหน้าผาก จะเป็นจุดที่แข็งที่สุดของร่างกายมนุษย์ ต่อให้เป็นกำปั้นที่ทรงพลังรุนแรงเหลือใจ ก็สามารถถูกทำลายได้ หากกระแทกเข้ากับบริเวณส่วนตีนผมนั้นโดยตรง เขาเอาหน้าผากที่แข็งโขกใส่ส่วนที่อ่อนที่สุดของคู่ต่อสู้ ซึ่งถึงจมูกจะหัก ก็ยังห่างจาก ประสิทธิภาพเช่นนั้นอีกไกล แน่นอนว่าสมองของคู่ต่อสู้ของเขานั้นคงกำลังสั่นสะเทือนอยู่ แต่คู่ต่อสู้คนนั้น ก็ไม่ได้สลบเหมือดหมดสติไป แล้วทำไม ถึงว่ามันเป็นวิธีการที่ดีกว่าล่ะ ก็เพราะความเจ็บปวดยังไงเล่า แฉกรังสีแห่งความเจ็บปวดที่พุ่งผ่านออกจากดั้งของจมูก คลูดไปทั่วทั้งหัวของเขา เป็นรังสีที่เหมือนกับแท่งโลหะที่ทั้งคมทั้งร้อนและหนา ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว ความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสที่เขากำลังรู้สึกอยู่ มันรุนแรงเพียงพอที่จะสร้างการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แบบนั้นให้กับตัวเขาเองได้ พิธีกรกล่าว คาซึมิกระอักเลือดออกมาในขณะที่ ยังถูกตึงไว้กับพื้นและโดนหัวโขกเข้าไปแล้วครับ กับยักษ์ใหญ่น้ำหนัก181กิโลกรัมที่นั่งคร่อมตัวของเขาอยู่ โอโรจิคาซึมิ ค้นพบว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่ง ที่เป็นไปไม่ได้ในการจะดิ้นให้หลุดออกไปซะแล้ว นักซูโม่กล่าวจบกันสักที และจู่ๆคาซึมิก็ยิ้มและกล่าวว่า ขอขอบคุณนะ คุณคิดไปเองว่ามันจบแล้ว แต่ซูโม่น่ะ ไม่มีการต่อสู้ภาคพื้นดิน นักซูโม่ก็โจมตีไปที่คาซึมิ ทั้งมือซ้ายและมือขวา คาซึมิก็สามารถหลบได้หมด หลังจากนั้นคาซึมิกล่าว ผมเดาว่าคุณคงยังใหม่กับอะไรแบบนี้ ส่วนคินริวก็คิดในใจ ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย แกจะสู้กับเขาบนพื้นดินแบบนั้นยังไงกันล่ะเฮ้ย แต่ทันใดนั้นเองคาซึมิก็โจมตีไปที่นักซูโม่และกล่าวว่า ขออภัยสำหรับสิ่งนี้ด้วย ซึ่งก็คือโจมตีไปที่ไข่นั่นเอง และคาซึมิก็กล่าวว่าว่าไงล่ะพี่เบิ้ม หลังจากนั้นก็บีบไปที่ลูกอัณฑะของนักซูโม่ นั่นก็ทำให้นักซูโม่ร้องเสียงดังออกมา ในระหว่างนั้นคาซึมิก็ตีเข่าไปที่ด้านหลังนักซูโม่และพลิกตัวออกมา หลังจากนั้นก็ยืนขึ้น ขอโทษที่ต้องทำอย่างนั้นกับคุณด้วยนะครับ คุณเลสึ ในระหว่างที่นักซูโม่กำลังเม่อๆอยู่นั้น คาซึมิก็เตะเสยเข้าไปที่ใต้คาง ตอนที่ 82 มีชื่อตอนว่า เตะฟุตบอล นึกภาพว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ถูกฝังลงไปในพื้นดินจนถึงส่วนคอ ตอนนี้ก็มีนักกีฬาชายรูปร่างแข็งแรงกำยำ ด้วยแรงทั้งหมดที่เขามี เตะไปที่บริเวณส่วนหัวของผู้ชายที่ถูกฝังดินอยู่ โอกาสที่จะเป็นไปได้ ก็คือเขาคนที่โดนเตะจะไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะเขาคนนั้นตายคาที่ไปแล้ว ลูกเตะซึ่งนักซูโม่อาชีพชิชิมารุได้โดนไป มันเหมือนกับแบบนั้นไม่มีผิด ผู้ชมกล่าวนั่นมันท่าเตะฟุตบอลซัดไปที่คาง พิธีกรกล่าว ถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บที่อัณฑะร่วมด้วย แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ เขายังคงขยับได้อยู่ ถึงจะยันตัวไว้ทั้งแขนขาทั้งสี่ แต่เขาก็ขยับอยู่ ผู้ชายคนนี้ ทนทายาทชะมัด ทนทายาทเกินกว่าที่จะเชื่อได้ นักซูโม่อาชีพจะทนทายาทมากเกินไปแล้ว และจู่ๆคาซึมิก็โถมตัวเข้าไปแล้วครับ ไร้ความเมตตาปราณีจริงๆ ในขณะที่คาซึมิกำลังจะเตะไปที่นักซูโม่ เขาหยุดครับ นั่นคือเขากำลังทำอะไรครับเนี่ย อะไรนะเฮ้ย เจ้าสำนักรุ่นที่2 โอโรจิคาซึมิ บุรุษผู้เป็นดัง สัญลักษณ์ของคาราเต้แบบเต็มรูปแบบ นี่พวกเราเพิ่งเห็นเขาทำการซันโดเมะไปใช่ไหม ซันโดเมะก็คือหยุดการโจมตีก่อนถึงตัว หลังจากนั้นคาซึมิก็หันหลัง พิธีกรกล่าว คุณจะไปไหนน่ะ โอโรจิคาซึมิ แต่แล้วโตกุงาวะก็ชูมือและกล่าวว่าการต่อสู้จบลงแล้ว พิธีกรกล่าวมันคืออะไร และ ชิชิมารุก็เป็นผู้ชนะเฉยเลยนักซูโม่อาชีพได้ไป1แต้มแล้ว ชิชิมารุกล่าวทำไม โตกุกล่าว เชิดหน้าขึ้นและชื่นชมยินดีไปกับชัยชนะของเจ้าซะ หากมีนักสู้ที่จงใจออกไปจากสนามการต่อสู้ครั้งนั้น ก็ถูกตัดสินไปแล้วไม่ว่าอย่างไรก็ตาม นั่นคงเป็นหลักปฏิบัติที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ซะแล้ว บากิเจอคาซึมิและพูดว่า ต่อให้เป็น กองไม้เบสบอลที่ถูกมัดรวมกันหลายต่อหลายท่อน ก็ยังโดนท่าเตะต่ำของคุณเฉือนขาดกระจุยไปได้ ซึ่งมันขึ้นชื่อมากดังนั้นผมเลยสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่ได้หยุดมันซะก่อน คาซึมิตอบบากิ มันชัดเจนมากพอแล้วสำหรับฉัน ฉันไม่สามารถทำยิ่งกว่านั้นได้ ด้วยแค่ความอยากรู้อยากเห็นหรอกนะ บากิที่มองไปที่คาซึมิ ก็เห็นเลสึอยู่ทางด้านหลังเลยกล่าวออกมาว่าคุณเลสึเองก็เห็นดีเห็นงามไปด้วย ตอนที่83มีชื่อตอนว่า บากิปะทะโฮโนะ ก็เป็นฉากที่บากิกำลังยืดเส้นยืดสายดอปโปก็กล่าวขึ้นมาว่า งั้นสิ่งที่พวกเรากำลังมองดูกันอยู่ ก็คือ ชิโกะสไตล์ฮันมะบากินี่เอง โกคิกล่าวจริงแท้แน่นอนเลย บากิก็นึกถึงฮันมะยูจิโร่นี่คือสิ่งที่แกจะทำ ชิโกะ กิจปฏิบัติที่ยืนยงมากว่า 2,000 ปี ท่าทางการฝึกที่เก่าแก่และทันสมัยที่สุด สิ่งนี้จะสร้างให้แกนกลางของร่างกายของแกนั้น แข็งแรงขึ้นเมื่อทำมันซ้ำไปซ้ำมา ดังนั้นจงจริงจังและทุ่มเทกับมันซะ ตัดกลับมาที่ปัจจุบันดอปโปกล่าว ฉันต้องขอพูดเลยว่าการยกขาขึ้นให้เหยียดตรงแบบนั้นจากท่าที่ตั้งตรงและรักษาให้ร่างกายส่วนล่างคงความสมบูรณ์แบบไว้ได้อยู่ ต่อให้เป็นนักยิมนาสติกระดับโอลิมปิกก็ไม่สามารถทำอย่างที่เขาทำได้ โกคิกล่าวแน่นอนถูกของนายแล้วล่ะ ฉันเลยคิดว่าดอปโปกล่าวแทรก คิดเรื่องคู่ต่อสู้ของเขาอยู่หรอครับโฮโนะเซกิน่ะโกคิกล่าว เป็นคนที่มีน้ำหนักตัวพอๆกับบากิ อย่างน้อยคง สัก100กิโลกรัมได้ เขาคงเป็นคู่ต่อสู้ที่ตัวเล็กที่สุดเท่าที่บากิเคยเผชิญมาแล้วล่ะ ดอปโปกล่าว แต่คุณก็ยังคิดว่าเขาแข็งแกร่งนี่ โกคิตอบ ก่อนนะ นายก็รู้ดีนี่ ว่าฉันเองก็เหมือนกัน ตัวเล็กกระจิตลิด แต่แข็งแกร่งอย่างกับภูตผีปีศาจ ฉันถึงได้บอกยังไงล่ะ ดอปโปกล่าว ใช่ ถูกของคุณ สมเหตุสมผลสุดๆแล้ว โกคิกล่าว โคมุสุบิโฮโนะ ตัวจิ๋วคนนั้นน่ะ เขาก็คือประทัดดีๆนี่เอง ดอปโปกล่าว ฉันจะพูดว่าถึงเขาจะมีร่างกายที่เล็ก แต่มีศักยภาพของยักษ์ นั่นคือความประทับใจที่ฉันได้รับมา บากิกล่าว เขาเป็นโคมุสุบิได้ด้วยขนาดตัวแบบนั้น นั่นก็บอกพวกเราได้แล้วล่ะว่า เขามีร่างกายที่สามารถต่อกรกับนักซูโม่ร่างยักษ์ได้ เป็นนักซูโม่ร่างยักษ์ตัวจิ๋ว บากิคิดในใจ แต่คำว่ายอดเยี่ยมนั้น มันยังไม่พอ พิธีกรกล่าว ราชาปรากฏตัวออกมาแล้วครับ ส่วนทางฝั่งคู่ต่อสู้ของเขา ก็ทักทายนักรบผู้แข็งแกร่งที่สุดคนนี้ ด้วยการแสดงชิโกะอันทรงเกียรติครับ นักสู้ตัวเล็กคนหนึ่ง ต่อสู้กับนักสู้ตัวเล็กอีกคนหนึ่ง ไม่มีใครสามารถหลบฉากไปจากการต่อสู้ครั้งนี้ได้